สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ มีใครรอในโซนที่โค้ชบอกบ้างคะ จะบอกว่าว้าวมากเลยนะ ถึงจุดหมายนะคะ ที่เรารอกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะตั้งทั้งข้างบนข้างล่างเลยดูดิ มารับเท่าไหร่คะ3354555760นะคะ ก็ เข้ามาลงมานะคะ ลงมารับนะ ใครที่แบบว่า follow by ตามกันนะคะ เสร็จแล้วก็บินขึ้นไปอีก โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวนะคะมารับเสร็จก็ขึ้นเลยนะคะ ขึ้นถึงเป้าหมายที่เราว่าไว้เลย 3,500 จุดนะคะ 33848587 โอ้โห ใช่ไหม ถึงเลยนะ ถึงเป้าที่เราเล่าไว้นะคะ ถึงเป้าที่เราคาดการณ์นั่นเองนะคะ ก็ สุดติ่งสุดติ่งสุดติ่งกระดิ่งแมวนะคะ ก็ถือว่าตรงตามเป้าที่เราเล่าไว้นะคะ ก็ยังไงโค้ชก็มองมุมเดิมนะคะ มองมุมเดิม <coughs> follow by เหมือนเดิมนะคะ เหตุผลก็คือว่านั่นแหละกราฟเขาจะขึ้นนะคะ เขาจะขึ้นไปตรงนู้นเลย นะคะ นะราคา88 96 403 405นะคะ แล้วก็ 418 426 434อันนี้คือเป้าที่เขาควรจะต้องไปถึงนะคะเรามาดูกับโครงสร้างของเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันนะ โครงสร้างของเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันที่เราบอกว่ากราฟจะไปหาหกใช่ไหมนะคะ ก็จะไปอะค่ะ แต่ว่าย่อมารับไง ใครตกรถตกลานะคะใครตกเที่ยวบินนี้นะคะ ลงมารับถึงนี่เลยนะ 52เออนะ 52 50 50อะไรตรงเนี้ย ก็ลงมารับนะเห็นไหมคะ buy zone buy zone แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป <coughs> เหมือนว่าจะมี volume breakout นะคะ breakout โซนนี้แล้วเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะ retest นะคะ retest แล้วก็ขึ้นต่อนั่นเองนะ ขึ้นต่อก็จะมี 87 นะ 33 87 96 นะคะ 405 409 มีโอกาสที่จะไปถึงตรงนั้น 409 หรือไม่ก็ไปถึง 420 เลยนะคะ ยิ่งถ้าออกไกลมาก ก็จะยิ่งขึ้นสูงนั่นเองนะคะ ก็สำหรับโค้ชยังคงมอง buy เหมือนเดิมนะคะ ราคาตั้งรับ <coughs> ราคาตั้งรับก็น่าจะโซนเดิมเนาะโซนเดิมราคาตั้งรับนะคะ โซนเดิมหรือว่ายกสูงกว่าเดิมนิดนึงนะ ก็คือโซนนี้แหละ โซนณปัจจุบันเนี้ยนะคะ ถอยหลังมาเรื่อยๆนะ ก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นไปนะมีโอกาสที่จะขึ้นเลยนะคะ ก็น่าจะ น่าจะแบบว่า ลงมายกขึ้นไปแล้วก็ยก low แล้วก็น่าจะ break out ได้เลยนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ไปถึงเป้าหมายเนาะเป้าหมายสี่3405 3409นี่เหมือนจะน้อยไปหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะคะ ก็อาจจะไปได้ไกลกว่านั้นนะ ไปได้ไกลกว่านี้นะคะสำหรับโค้ชก็คือยัง follow buy ค่ะนะคะ follow buy เหมือนเดิมนะ เนี่ยถึงเป้า379ที่เราคุยกันเมื่อคืนนะคะเมื่อคืนนี้ ถึงหมดเลยนะคะ ก็โอเคมากๆสำหรับ การเดินทางครั้งนี้ <coughs> โอเคนะคะสำหรับโค้ช follow buy นะคะ ถ้าลงมาโซนเนี้ยค่ะ60 68 66อะไรพวกนี้ก็ buy ฉ่ำbuy ฉ่ำไปเลยนะจ๊ะ เพราะว่ายังไงก็ขึ้นยังไงก็ขึ้นไปถึงนู่นละ400บวกบวกนะ ตามเป้าหมายที่เราว่าไว้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ มาสั้นๆ เพราะว่ามันไม่ได้มีความยากในการอธิบายโครงสร้างของกราฟอะค่ะนะคะมันเป็นไปตามที่คาดการไว้ก็เลยคิดว่าไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นอยู่ดีนะเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นอยู่ดี คิดว่าน่าจะ มาก็ อืม65หรือ68หรือ60เนี่ยมีโอกาสลงมาถึงนะคะแต่ว่าเราจะต้องแบบรอช้อนไงรอช้อนเลยอย่าไป buy ตรงนี้หรือว่าใครจะเสี่ยง buy ตรงนี้ไปก่อนเลยก็ไม่ว่ากันนะคะยังไงกราฟมันก็ขึ้นไปถึงนู้นแหละ3,400บวกบวกอยู่แล้วนะคะสำหรับโค้ช follow buy นะคะคืนนี้ใครสะดวกใครว่างก็เข้ามาจอยกันนะคะหาเหตุผลของการเดินทางไปด้วยกันนะคะว่า เหตุใดกราฟจึงขึ้นเหตุใดกราฟจึงลงแล้วเราก็ควรตั้งรับทำกำไรที่จุดไหนอะไรยังไงนะคะก็ถ้าเราเทรดแบบมีเหตุผล มันจะติดเราไปตลอดชีวิตนะคะแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเชื่อใครนะคะเราเชื่อมุมมองแล้วก็แนววิเคราะห์ของเรานะคะที่มันเป็นไปจริงนะคะเพราะว่าทุกทฤษฎีมันเขาวิเคราะห์มาจากโครงสร้างที่เกิดขึ้นจริงอะค่ะนะคะ โครงสร้างที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็พฤติกรรมซ้ำๆนะคะพฤติกรรมซ้ำๆของกราฟนะคะ ก็เลยเอามาเป็นทฤษฎีได้ โค้ชก็เลยเอาทฤษฎีมานั่งเล่าให้ฟังได้นะคะ โอเคค่ะ คืนนี้เจอกันเหมือนเดิม1 ทุ่มนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ